สวัสดีครับมื้อนี้บ่ได้มาติดโซลาร์เซลล์ครับมื้อนี้มา อัน เกษตรครับมื้อนี้เกษตร ของให้เจ้าของครับ แม่เพิ่น ให้ซื้อรถไถมาปลูก นี่ละ ที่ซื้อมา ปรับที่ปรับทาง เอาสี่ศูนย์เบิดครับนี่เอาคันแท่นาออกคันใหญ่ๆนี่ แม่นมันเบิดแต่สานี่ก็มันขูดครับ นี่ปรับสภาพน้ำแม่เอาขี้งัวมาใส่ครับ เฮ็ดให้น้ำเขียวคันเลี้ยงปลานี่ปลาบ่ตายครับ ผักอิหยังก็บ่ตายครับ นี่เราปลูกพะยูงครับพะยูงมันสองร้อยกว่าต้นพู้นติ มันเป็นเอ่อเขาเซ็นสัญญา มันเป็นกิโลละห้าร้อย ถ้าจำบ่ผิดกิโลละห้าร้อย เขาสิมาซื้อรับซื้อเลยครับคันมันได้อายุ คันต้นมันใหญ่พอ เบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อเช้า บรรยากาศดีๆ ต้นพะยูงครับ ใหญ่ขึ้นมานี่โอ้แต่ว่าการลงทุนมันเป็นการลงทุนระยะ ยาวครับ ซื้อมาต้นละร้อยกว่าบาท มาปลูกมันก็ซั่วสิใหญ่เนาะ มันก็ยังดีกว่าปลูกยางตอนนี้ครับ ถ้าปลูกยางนี่ก็โอ้ยราคายาง โลละยี่สิบสามสิบบาท มันเป็นสมัยทักษิณนะ ผลฟาดไปกิโลละเก้าสิบร้อย ร้อยกว่าร้อยสี่สิบ นี่ก็มีแต่ แอล สี่สิบ นะครับ ปรับดินอยู่นี่ ถือว่า บ่มีปัญหาครับ คล่องดีครับคล่องกว่า แอล ห้าสิบ ถ้า แอล ห้าสิบ อาจสิคันใหญ่ แต่ว่าข้อดีก็คันใหญ่อะข้อคันใหญ่ก็แรงหลายเท่านั้นล่ะ มันก็ต่างกัน งบเราเนาะ เราใช้เจ้าของ มันก็ปลูกหลายเติบแล้วครับ ปรับที่ อืมก็อ้อยสิว่าสิเลาะอ้อย สิอาจสิเลาะบ่ทัน ปลูกบ่ทันครับค่อยเฮ็ดไป ไถนี่ไถนี่ครับ ไปบรรยากาศ บ่ได้เดือดร้อนดิ้นรนหยังครับ เฮ็ดเกษตร พื้นฐานก็ต้องมีเงินก่อนล่ะวะ มีเงินจักก้อนค่อยเฮ็ดไป ซุมื้อนี้หาเงินยากครับ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งสระ สระน้อยครับ สระน้อยสองสระ ปลานิลปล่อยบ่กี่โตครับแป๊บเดียวมันแพร่ แต่บ่เห็นมันครับ มันก็บ่อนออดเลาะเอและอยู่นี่ล่ะ นั่น บรรยากาศเนาะ นี่ก็ปลา นี่ก็สระปลาอันนี้ก็เฮ็ดกระต๊อบน้อย เราปลูกบักบวบ เราอยู่เกษียณครับเฮ็ดเราเฮ็ดความสุขของเรา โอ้ปลาแล่นพู้นน่ะพู้นน่ะ ในนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อครับปลานี่ในนี่ เอามาปล่อยบ่กี่โตแพร่เร็วเร็ว มีเลี้ยงปลาดุกอยู่ อันนี้ปลูกผักจอบ ปลูกผักจอบ <laughs> ผักกันจอง ปลูกผักพร้าว อนาคตนี่โอ้ยสวนมะพร้าวคักๆนะครับ มันได้หลาย หลายแล้วดี เพราะว่าบักพร้าวราคาดีครับเดี๋ยวนี้ เอา ขึ้นมาก็สิเป็น สาลูกเทิงครับ บ่ได้ซื้อครับ หากิน ปลาหว่านเหยื่อลงไปก็หว่านแหว มันก็เป็นคอกไก่ คอกไก่คอกเป็ด เอา จบคลิปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ